สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่ เก้า นะครับ โดยในหัวข้อนี้เราจะทำการ test วงจรของเรานะครับ โดยที่เพิ่มความถี่ของค่า clock นะครับ เป็น สิบ เท่าของ SCLK นะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการ compile ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปลองซิมกันดูนะครับผม นี่ก็ insert node ครับผม จัดรูปนะครับ กรุ๊ปครับ นี่จะเป็น state นะครับ state แล้วก็ detail ไว้ข้างล่างครับ MOSI แล้วก็ SCLK นะครับผม clock เนี่ยผมจะไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ซี เอส เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ SCLK เนี่ยอยู่ที่ ห้า นะครับ จะได้กลายเป็น สิบ เท่า แล้วก็ MOSI นะครับ ผมจะใช้เป็นเลข ไอ ดี ของผมเองนะครับผม ก็จะเป็น หนึ่ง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  นะครับ แล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองรันดูครับ นี่ครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ลองเอามาเทียบกับ state diagram ดูนะครับ state ศูนย์นะครับ นี่ครับ พอ ซี เอส เนี่ยเป็นศูนย์ก็จะไป state แรกนะครับ state ที่หนึ่งนะครับ พอ ซี เอส เป็นหนึ่งเนี่ย ก็จะไป state ที่สองนะครับ แล้วพอ SCLK เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ เราก็จะไปสู่ state ที่สามนะครับ แล้วพอ state สามเนี่ย เอ่อ พอ SCLK เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ เอ่อ ค่าตัวแรกมาแล้วครับ ก็คือค่าแรก ค่า ค่าตัวหนึ่งนะครับ ของ MOSI แล้วก็ไป state สู่ state ที่สี่นะครับ state ที่สี่นะครับ ถ้า SCLK เนี่ยเป็นศูนย์ก็ไป state ที่ห้านะครับ ก็วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนครบทุกตัวนะครับผม จนไปสู่ state ที่สิบหกนะครับ นี่ครับ state พอ state ที่สิบหกนะครับ นี่ครับ พอ state ที่สิบหกเนี่ย ก็จะเกิดขึ้น square wave อยู่ตรงนี้นะครับ เกิดขึ้น square wave กับ สิบเจ็ด นะครับ เกิดไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จน ซี เอส เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ พอ ซี เอส เป็นศูนย์เนี่ย เราก็จะไป เอ่อ มันก็จะไปสู่ state ที่สิบแปดนะครับ state ที่สิบแปดกับสิบเก้าเนี่ย ก็จะวนอยู่ใน เอ่อ วนเป็น เป็น square wave อย่างนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ จน เอ่อ ซี เอส เนี่ย จนเนี่ยเจอเป็น ซี เอส เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ นี่ครับ พอ ซี เอส เป็นหนึ่งปุ๊บ ก็จะไปสู่ state ที่สองนะครับ ตาม state diagram ครับผม นี่ครับ และเหตุผลที่ เอ่อ Square wave เนี่ยเกิดขึ้นถี่อย่างนี้นะครับ เป็นเพราะว่าเราเพิ่ม clock เนี่ยความถี่ของ clock เนี่ยเป็น สิบ เท่าของ SCLK นะครับ เนื่องจาก D flip flop เนี่ยจะทำงานตามขาขึ้นของค่า clock นะครับ พอค่า clock เนี่ยมีความถี่เพิ่มขึ้น การทำงานของเอ่อก็จะเกิดขึ้น square wave เกิดขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมตามไปด้วย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับหัวข้อที่ เก้า นะครับ ขอบคุณครับ